ฮ่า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 สวัสดีครับวันนี้กับช่อง Whisky Slot กันอีกเช่นเคยนะครับ
คำเตือน วิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำไม่สุภาพ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ คำพูดใดไม่เหมาะสม ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วย
ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วย นี่ก็อยู่ช่วงเวลาโบนัสไทม์ตามเคยนะครับ โบนัสไทม์คืออะไร โบนัสไทม์คือกลุ่มที่จะบอกอัตราการแตกของแต่ละเกม มีเพื่อนๆอยู่ในกลุ่มเยอะแยะมากมาย สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ วันนี้ผมก็มาตามจากเพื่อนในกลุ่มนะ เออ ใครที่สนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเลยนะ ย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรก สำหรับวันนี้ก็อยู่กับหน้าเกมมาจองเวสอง โหยเกมนี้อีกแล้ว เกมฮิตติดอันดับ รู้สึกว่าคนจะติดตามเยอะนะเกมเนี้ย เออ มีแต่คนชอบ โอเค เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย นี้เราก็พกทุนมาที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ เพื่อที่จะมาเล่นเกมตามที่กลุ่มคนในกลุ่มได้บอกเราไว้ เออ ลิ้นพันตั้งแต่ต้นคลิปเลย ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเริ่มกันที่เบ็ดสี่เลยแล้วกันนะ เออ เปิดเทอร์โบด้วย แล้วก็ออโต้สามสิบตามสูตรเรา เออ จะดีหรือเปล่าก็ต้องรอดูนะทุกคน เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแจกหรือเปล่า แต่คือตอนนี้จะหมดแล้ว เออ มาหน่อย โอ้โห ยี่สิบสี่บาท อุ้ย สวยงามสองขีด แล้วยังไงต่อได้วายติดจังหวะนี้มีสองกลมแล้วก็ โอ้โห หกสิบสองบาท สวยงาม โอ้โห นึกว่าจะหมดแล้วเมื่อกี้ เกือบไปแล้วไหมล่ะ โอ้โห ใจเต้นเลยทุกคน อยากให้ทุกคนลองมาจับหัวใจมากเลยตอนนี้ โอ้ย ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ เออ หวังว่าทุกคนคงจะชอบ ก็มีหลายคลิปให้ท่านได้เลือกดูนะ ก็ไปเลือกดูกันได้เลยนะครับ โอ้โห มามาหายหายนะทุกคน เออ เดี๋ยวเอาอีกสักสักสามสิบแล้วกัน โอ้โห ไม่มาเลยอะโอ้ โอ้โห มาอย่างไวจะให้หรือเปล่า เออ เดี๋ยวเรามาดูกัน จะแจกหรือเปล่าทุกคน สวยงามตามด้วยสองกลม แล้วยังไงต่อขอสามกลมช่องแรกได้ไหม โอ้ยขอสามกลมช่องแรกจะได้วายต่อเนี่ย ถ้าได้สามกลมอ่ะรู้เฟืองเลยเนี่ย โอ้โห น่าเสียดาย โอ้ยร้อยสิบแปดบาท โอเค ถือว่าได้อยู่นะ เออ จ่ายมาแค่ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ เหมือนมันยังอั้นๆนะทุกคน เออ ก็ช่วงเวลานี้ก็ เป็นเวลาที่เปอร์เซ็นต์การแตกก็ถือว่าโอเค แต่ก็มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคน เพราะว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับดวงเราด้วยนะ เราก็ต้อง เล่นอย่างมีสติ ได้แล้วก็ถอนนิดหน่อยก็ถอนเอออย่าไปโลภมากทุกคนโลภมากแล้วมันจะหมดเอา สวยงาม ได้มาเท่าไหร่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทแปดสิบสตางค์เออเบ็ดสี่บาทจ่ายมาเท่านี้ ก็ยังดีก็มีทุนเล่นต่อตะกี้เกือบหมดแล้วใจหายเลยทุกคน สวยงามสี่เหลี่ยมแล้วก็โอ้โห ขาดจีนเขียวอีกนิดเดียวจะลงอยู่แล้ว สวยงามตามด้วยโอเคห้าขีดแล้วก็สองขีดแล้วก็อืม โอ้โห scatter เหลือข้างเหลือตัวเดียวเมื่อกี้คือแบบอยู่ข้างบนจ่อแล้วอะจ่อแล้วอะแต่คือมันไม่มี combo ไงไม่งั้นเราก็ได้เลย ใส่ไปเรื่อยเออ เครียดเลยวายสองตัวจังหวะนี้ได้ห้ากลมเท่าไหร่สามสิบห้าบาทแล้วไงต่อโอเคยี่สิบสองบาทห้าสิบตังค์ตามด้วยสองกลมเอ้ย สุดยอด โอ้โหขาดสามกลมช่องแรกอีกแล้วทุกคน เออขาดสามกลมช่องแรก กับช่องสี่นะไม่งั้นนี่คือล้างกระดานเลยนะ หายหมดเลยอะ โอ้โหเงียบกิ๊บเลยไม่มาแล้วจะเท่าทุนอยู่แล้วห้าขีดสวยงามวายสองตัวจังหวะนี้โอ้โหเป็นสามตัวเจ็ดเก้าบาทห้าสิบสตางค์สิบห้าบาทแล้วไงต่ออือหือ มาดีอยู่ตอนแรกนึกว่าจะแย่แล้วเออนึกว่าจะได้เติมใหม่ โอ้โห ห้ากลมอย่างนี้สิบสามบาทห้าสิบแล้วก็ สวยงามหุงจุง โอ้โหงามจัดขอห้าขีดช่องสองได้ไหมห้าขีดโอ้โหได้ห้าขีดจังหวะนี้สองร้อยเจ็ดสิบบาทโอ้โห ฮู้ เออ สุดยอด โคตรมาทุกคน จังหวะเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้นี่คือของจริงเลยสุดจัดเลย แล้วก็หายไปอีกแล้วอ่ะดูดิ โอ้โหรู้สึกว่าเหมือนปั่นมือจะไม่มาวายสองตัวได้หกบาทแล้วยังไงต่อโอ้โห โอ้ สวยงามสี่สี่เหลี่ยมแล้วก็อืขาดจีนแดงช่องหนึ่งไม่งั้นได้วายต่อนะเนี่ยไหลเลยห้าร้อยยี่สิบเก้าบาทยี่สิบห้าสตางค์สวยงาม เอาไงดีขยับ bet ดีหรือเปล่าผมว่า มันไม่ค่อยมา bet ห้าไม่ค่อยจ่ายเลยทุกคนว่าแบบคิดแบบผมไหมอะ bet ห้าไม่ค่อยจ่ายวายสองตัวแล้วยังไงหูยี่สามบาทตามด้วยอืมสองขีดแล้วยังไงต่อ ห้ากลมแล้วก็อืมโอ้โหหมามาเจ็ดสิบห้าบาทแล้วก็สองกลมต่อ โอ้ยสองกลมรู้สึกว่าจะออกบ่อยมากนะทุกคน เออสองกลมมาบ่อยมาก เอายังไงเอายังไงดีเออ สวยงาม มีต่อไหม โอ้โหโอเคจังหวะนี้ได้สี่เหลี่ยมต่อและตามด้วยวายอีกสองตัวจังหวะนี้ได้ไปร้อยสิบห้าบาทแล้วก็โอ้โห เมกะไปดีเออเมกะไปดีทุกคน โอ้โห วันนี้รู้สึกว่าจะ สุดยอดอยู่นะเดี๋ยวขยับเลยแล้วกัน สามสิบเช่นเดิมตามสูตรเออสูตรอะไรไม่ต้องถามดูเอา เออ ดูแล้วจำและที่สำคัญก็ลองนำไปใช้ดูนะทุกคน สวยงามวายสองตัวได้จีนแดงจังหวะนี้แล้วให้สองบาทวายสามตัวสวยงามร้อยสามสิบห้าแล้วก็อือหือสิบห้าบาทตามมา แล้วก็เจ็ดบาทโอ้โหหมดเสียงจังหวะนี้สองร้อยยี่สิบห้าบาทแล้วก็ร้อยเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์อือ โอ้โห เจ็บคอเลย <coughs> ขอโทษนะครับ <coughs> เจ็บคอจริงทุกคนขอโทษที เอา ชัวชัวเห็นอย่างนี้มาแน่นอนถ้ามาอย่างนี้แล้วมี combo คือเราได้แน่นอนนะทุกคน เออเข้า scatter สามตัว bet สิบเออได้สิบการหมุนฟรีจะจ่ายให้เราหรือเปล่านะ จะจ่ายให้เราหรือเปล่าสวยงามแล้วก็สองกลมแน่นอนเห็นแล้วเห็นมาแต่ไกลแล้วก็อือหือ จ่ายมาแปดสิบสี่บาทเองทุกคน โอเคสามกลมไว้สองตัวได้สองขีดต่อกับห้ากลมแล้วก็ โอเคสวยงามสองกลมจังหวะนี้ได้วายมาอีกสองตัวได้ห้ากลมกับสองกลมแล้วก็อือหือร้อยสิบบาทสวยงามเออห้าสิบบาท แล้วก็สองกลมต่อโอ้โห อู้จังหวะนี้หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบบาทโอ้โห โอ้โห โอ้โห เออ ต้องอย่างนี้สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทสวยงามสามหนึ่งสองสาม เออต้องอย่างนี้ เลิกดีไหมเออเลิกดีหรือเปล่า โอ้โห ได้ดอกเมื่อกี้โอ้โหไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ แม่งจ่ายโคตรโหด นึกว่าจะไม่จ่ายแล้วนะทุกคนตอนแรก เออ โอ้โหห้าขีดต่อจังหวะนี้สิบสองบาทแล้วก็ยังไง โอ้โห มัน มันมากฟรีเกมนี้มันมากสามพันสองร้อยสิบเจ็ดบาทเออเงินรางวัลรวม โอ้ยเหนื่อยเลยสองกลมแล้วยังไงอีกอือหือ โอเค ถือว่ามาเลยแหละ เออ ตามตามในกลุ่มมานี่ถือว่าถือว่าโอเคมากนะทุกคน เออสำหรับใครที่สนใจกลุ่มโบนัสไทม์นะ เออ อยากแตกแบบผมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเลยนะ ย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรก ก็ใครที่ดูคลิปนี้แล้วชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เออ แล้วผมจะได้ทำคลิปใหม่ๆนะ มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆมาให้ทุกคนได้ดูอีกนะ ใครสนใจอยากให้ผมเล่นเกมไหนก็บอกกันเข้ามาได้เลย เออ เดี๋ยวผมจะเล่นให้นะ แล้วก็อยากให้เล่นทุนเท่าไหร่ ถ้าผมมีมากผมก็เล่นมาก ผมมีน้อยผมก็เล่นน้อยนะ แต่ส่วนมากผมจะเล่นทุนน้อยก็ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะ ก็สวัสดีครับ ไปแล้วครับ